โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะผมยามนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำบั๊ก ของไม่จำกัดใน Minecraft 1.18 นะครับผมนะ ก็อันนี้อัดสดนะครับผมนะไม่ได้เอาไปพากย์แต่อย่างใดนะครับผมนะถ้าผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ หรือว่าอาจมีเสียงเข้าก็ขอโทษด้วยครับผมนะโอเคก่อนที่จะไปเริ่มดูครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะไป ขั้นตอนแรกนะครับผมจะขอสร้างโลกนะครับเป็นสร้างโลกใหม่ครับ New World ไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับเป็น Creative นะครับในการที่เราจะ สอนได้สะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็รอยาวไปครับก็บอกแล้วนะครับถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะนี่ผมอัดแบบไม่ได้ไปพากย์ใหม่นะครับแบบไม่มีการ แบบถ้าสมมติแบบคลิป มันมีเสียงเข้าก็คือแบบไม่ได้พากย์ใหม่เหมือนเอา พูดยังงง ก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ผมขอลดเสียงเกมก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันดัง โอเคเท่านี้พอนะครับผมนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนครับ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือหีบนะครับ ไหนหน้าหีบ เอ้ยผมตาบอดได้ไงเนี่ยนี่ครับเราจะใช้หีบนี้ครับ เราผมก็จะเอา พวกเพชรนะครับมานะครับเอาพวกของมาครับ โอเค เสร็จแล้วครับก็ให้คุณผู้ชมครับกดวางหีบไปเลยครับ เสร็จแล้วกด save นะครับผมนะ กดออก save เลยครับ โอเคครับพอคุณผู้ชมมาในหน้านี้ครับก็ให้กดไปตรง map ของเราเลยมันจะมีปากกาอยู่ใช่ไหมครับ ก็ปรับเป็น survival นะครับปรับเป็น survival แล้วกดเริ่มเกมเลย โอเคครับพอคุณผู้ชมเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็อยู่หน้านี้นี่ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมวางกล่องเป็นหนึ่งกล่องทำไมมันได้มา2กล่องดูดิ <laughs> มันก็64นะทำไม63ครับ เราไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นให้คุณผู้ชมครับใส่ของเข้าไปเลย ใส่ไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยช้าแล้วก็ให้ทุกคนครับทุบทั้งหมด8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนรีบปัดเกมครับ โอ้ยปัดเกมดิ อ๋อเครื่องผมมันช้านิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ กดปัดเกมไปครับ แล้วก็เข้า Minecraft มาเรานะครับผมนะ โอเคครับพอเราเข้าเกมอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้กด play ไปครับ แล้วเข้า map เมื่อกี้ของเรานะครับที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ ผมก็ขออนุญาตรีคลิปเลยนะครับผมนะมันจะได้เร็วๆ โอเคครับ ดูเหมือนจะได้ไหมครับนี่ครับ นี่ครับโอ้เอ๊ะได้ไหม นี่ครับได้ครับผมนะดูดิครับนี่ครับ ปั๊มของไม่ได้ไม่จำกัดครับที่ผมรีเกมแล้วนี่ครับ นี่ครับแร่ก็ยังอยู่ที่เดิมครบนะครับแถมโอ้ยซอมบี้มาแถมในกล่องก็ยังมีนะครับผมนะเดี๋ยวผมทุบไม่หมดเลยในกล่อง โอ้ยซอมบี้ ปั่นไส้ตายซะ ขออนุญาตทุบก่อนนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้เฟกแต่อย่างใดนะครับ อาจให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะนี่ครับ ดูดิโอ้โหโคตรดีเลย โอ้ยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ มีข้อสงสัยก็อย่าลืมทักแชทผมมานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ ข้างล่างคลิปนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ต้องจบมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะในคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย